Good morning, everyone. How are you today? I am so good. สวัสดีนะคะนักเรียน สวัสดีตอนเช้านะคะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน แต่คุณครูไม่แน่ใจว่านักเรียนดูในช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายนะคะ เดี๋ยว teacher จะ say ทั้งสองอย่างเลยนั่นก็คือ good morning and good afternoon นะคะ วันนี้ค่ะเจอกันเหมือนเดิมค่ะในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะกับ teacher นุ่นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการกล่าวทักทาย การแนะนำตัวเอง การกล่าวลา และการกล่าวขอบคุณค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเราเคยเรียนมาแล้วแหละ แต่แค่เราจะมาทบทวนความจำของเราว่าเราจะยังจำกันได้อยู่ไหมนะ นะคะ เรามาเริ่มกันที่จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถกล่าวคำทักทายและแนะนำตนเองได้ถูกต้องและเหมาะสม 2. นักเรียนสามารถเขียนกล่าวคำทักทายและแนะนำตนเองได้ถูกต้องและเหมาะสม 3. นักเรียนสามารถกล่าวคำขอบคุณและกล่าวคำลาได้ถูกต้อง 4. สุดท้ายนะคะ นักเรียนมีอัธยาศัยที่ดี มีความกล้าแสดงออก และมีความเข้าใจ และมีความจำที่ดีนะคะ เรามาเริ่มกันที่การกล่าวคำทักทายค่ะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย เราทักทายกันว่าอะไรบ้างคะ ตอบให้คุณครูชื่นใจหน่อย ใช่ hello ค่ะ แล้วก็คำว่าอะไรอีกคำหนึ่งนะ Hi เก่งมากค่ะ very good สองคำนี้นะคะ จะแปลว่าสวัสดีค่ะ แต่ว่า hello จะใช้ทักทายผู้ที่รู้จักกันในครั้งแรก ส่วน hi จะใช้กับผู้ที่เรารู้จักคุ้นเคยหรือเพื่อนนะคะ คำต่อมาค่ะ good morning good morning นะคะ สวัสดีตอนเช้า Good afternoon สวัสดีตอนเที่ยง Good evening สวัสดีตอนเย็นนะคะ ไหนออกเสียงตามครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ Hello Hi Good morning Good afternoon Good evening เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ การกล่าวลาก็คือการ say goodbye หรือ bye bye นะคะ goodbye แปลว่าลาก่อนค่ะ ใช้คำเป็นคำที่ใช้กล่าวคำอำลานะคะ bye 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 เหมือนกันก็แปลว่าลาก่อน แต่ว่าเราจะใช้กับคนที่เราสนิทสนม สามารถกล่าวลาคนอื่นได้ด้วยการเพิ่มชื่อคนที่เราบอกลานะคะ เช่น คุณครูจะบอกลา ออเดอร์อย่างเงี้ยค่ะ ครูก็จะบอกว่า goodbye order goodbye ผู้พิง bye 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 อั่งเปาอย่างงี้นะคะ ต่อมาค่ะ การกล่าวขอบคุณนะคะ เราเพิ่งเรียนไปเมื่อคาบสองคาบที่แล้วเองนะคะ เราจะพูดว่าอะไรคะ Thank you ค่ะ Thank you Thanks Thanks You're welcome You're welcome คุณครูจะพามายกตัวอย่างนะคะ การกล่าวคำขอบคุณ การกล่าวคำขอบคุณนะคะ ยกตัวอย่างอันแรกเลยก็คือการถามว่า how are you How are you แปลว่าอะไรคะสระอะไรคะสระน้ำอ่ะ ไม่ใช่สระอะไรคะสระอะไรคะสระผมอ่ะ ไม่ใช่ สระอะไรคะ สบายดีไหม แปลว่าสบายดีไหมค่ะ very good แล้วเราจะตอบว่าอะไรคะ ถ้าเขาถามเราสบายดีไหมเราจะตอบว่า I'm fine thank you เก่งมากค่ะ I'm fine thank you Thank you ที่เขาต่อท้ายมานี่เหมือนกันที่เราขอบคุณที่เขาถามเรานะคะว่าเราสบายดีไหมมันเหมือนเป็นมารยาทอย่างหนึ่งนะคะ โอเค ตัวอย่างต่อมานะคะ เราเพิ่งเรียนไปเลย นักเรียนจะพูดว่า Excuse me, may I come in please? Excuse me, may I come in please? ขอโทษนะคะ ขออนุญาตเข้าห้องได้ไหมคะ แล้วคุณครูตอบว่า yes ได้ค่ะ นักเรียนก็จะบอกว่า thank you thank you ที่แปลว่าขอบคุณนะคะ แล้วครูก็จะบอกว่า you're welcome You're welcome นะคะ very good เก่งมาก โอเค เราจะมาทบทวนว่าวันนี้เราเรียนคำว่าอะไรไปบ้างนะคะหนึ่งค่ะ hello ออกเสียงตามค่ะ hello hi good morning good afternoon good evening การแนะนำตัวเองคือเราจะเอาคำทักทายที่เราเรียนเมื่อกี้เนี่ยมาใส่กับคำว่า I am แล้วก็ชื่อตัวเองนะคะการกล่าวลาค่ะ Goodbye Goodbye Bye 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 แล้วก็ bye bye ค่ะ อันสุดท้ายเราจะพูดว่า thank you Thank you Thanks Thanks และ you're welcome You're welcome. Okay, I'm done for today. Thank you for your watching and interesting in your class. แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยว teacher จะส่งแบบฝึกหัดไปให้นะคะ โอเค Bye bye. See you later. Take care of yourself. Thank you. Bye bye.